โอเคผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเนงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกแล้วนะครับทุกคนใครที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็เข้ามาดูพร้อมกันนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้พี่ด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนก็จะมีอะไรบ้างนะทุกคนก็ จะมีโค้ดนะผมสองโค้ดนะทุกคนก็จะเป็นโค้ดตรงนี้นะทุกคนที่มันเลื่อนอยู่นะครับทุกคนหนึ่งโค้ดนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้หนึ่งโค้ดนะผมสำหรับใครที่มองไม่เห็นนะผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะทุกคน นี่ครับผมสำเร็จเรียบร้อยครับทุกคนตามนั้นเลยนะผมนี่ฮะทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับทุกน้อง มันเอาไปใช้ได้ได้บ้างนะผมก็จะมีเป็นวงล้อหมัดตึงนะครับมีหมัดไฟหมัดงูนะครับผมหมัด Abel นะมีหมัดมังกรหมัดซาสึเกะนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นวงล้อแสงอุสานะครับทุกคน มีชุดโอโรจิมารุครับผมมีชุดอิทาจิครับมีชุดมินาโตะ มีชุดบาราระครับผมมีชุดเคนโดเพนนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นร้านสุด rare ด้วยนะทุกคนเป็นร้านค้าสุด rare นะครับก็มี ไอ ดี หมวก F นะครับผม ไอ ดีจริงนอนปักธงใหม่ปักธงเก่านะทุกคนแล้วก็จะมีเซตนารูโตะนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มีเสื้อบอลไฟนะทุกคน ไอ ดี เซตจราชนนะครับผม ไอ ดี สายนักแข่ง ไอ ดี หัววันนะครับทุกคนแล้วก็มี ไอ ดี งบนักเรียนด้วยนะผมนะน้องชอบแบบไหนน้องก็จัดได้เลยนะทุกคน ตามนั้นนะครับทุกคนโอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นของ rare นะครับทุกคนก็วันนี้พี่จะจัดหมวก F แล้วกันนะทุกคนนี่ฮะก็จะเป็นหมวก F นะครับก็เดี๋ยวจัดเลยแล้วกัน มายังไงทุกคน เน็ตไม่ดีเหรอ โอเคนี่ครับผมสำเร็จเรียบร้อยครับนี่ครับทุกคนมันก็เด้งเข้ามาในหน้านี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่านะครับทุกคนว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะทุกคนไปไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็จะเป็นนี่ครับผมหมวก F นะครับทุกคนก็จะมีหมวก F นะครับผมมีเสื้อลายไฟนะทุกคน เสื้อบอลลายไฟนะครับผมกางเกงลายไฟครับผมแล้วก็ จะมีหน้ากากไฟนะครับทุกคนเป็นเซตไฟเลยนะทุกคน มีปืนฮาเลเวลเจ็ดสองกระบอกนะครับผมเป็น นี่ครับ พี เก้าสิบ นะครับเลเวลเจ็ดนะครับหนึ่งกระบอก นี่โคตรเท่ทุกคนแล้วก็จะเป็นนี่ครับผม ซองยาวนะครับผมเอาเลเวลเจ็ดนะครับอีกหนึ่งกระบอกนะครับทุกคนโคตรเท่ทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็มีท่าทางอื่นๆด้วยนะครับทุกคน สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็จะได้เห็นคอมเมนต์นะครับทุกคน ก็มีท่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนประมาณนี้ครับทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวจะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมในวันนี้ต้องพี่ขอตัวไปก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาโค้ดมาแจกอีกนะครับทุกคนวันนี้บ๊ายบาย นะครับทุกคน